ยางมีผลต่ออายุของล้อยางโดยตรงนะครับ ในการออกแบบจึงต้องศึกษาสมบัติหรือลักษณะต่างๆที่มีผลกระทบเช่นรูปร่าง ขนาดหน้าสัมผัสและ ลักษณะการกระจายตัวของความดันที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่ากระจายตัวของน้ำหนัก ซึ่งสมบัติเหล่านี้สามารถวัดได้โดยเครื่อง Footprint นะครับ Analysis Machine โดยเครื่องจะกดล้อยางนะครับก็คือมันจะมีเครื่อง สำหรับกดล้อยางแล้วก็วัดการสึกหรอของล้อยางเป็น เครื่องนี้ต้องอยู่ในแลบที่เขาใช้วัด ล้อยางหรือว่า ประมาณว่าถ้าเป็นบริษัทโรงงานทำยางก็จะมีเครื่องนี้อยู่เอาไว้วัดการสึกหรอนะครับ แล้วก็ การสึกหรอของล้อยางนี่สามารถวัดได้ด้วยเครื่อง Tire Drum Testing Machine นะครับ โดยนำล้อยางมาชั่งน้ำหนักก่อนและหลังการทดสอบนะครับว่า ก่อนทดสอบน้ำหนักเท่าไหร่พอหลังทดสอบเอายางนี่ไปเข้าในเครื่องมันก็จะ เป็นประมาณว่าจำลองว่าไอตัวยางนี่ถูกน้ำหนักกดทับแล้วก็เหมือนจำลองว่ามันโดนใช้งานไปนั่นแหละครับ พอหลังจากการทดสอบแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักมันหายไปเท่าไหร่ก็คือมันจะสึกหรอไปเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็มันจะมีเครื่อง มือสำหรับการตรวจวัดพวกนี้อยู่ในอุตสาหกรรมยางรถยนต์นะครับ ซึ่งเครื่องวัดการสึกหรอของล้อยางนี้เนื่องจากการทดสอบสมบัติต่างๆด้วยเครื่องจักรต้องใช้ล้อยางจริงนะครับดังนั้น ในกระบวนการพัฒนาล้อยางจึงต้องเตรียมล้อยางตันเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อทดสอบนะครับซึ่งทำให้เปลืองเวลาแล้วก็เสียวัสดุก็คือ ถ้าจะทำดอกยางแบบที่1ก็ต้องสร้างยางจริงๆมา1แบบแบบที่2ก็ต้องสร้างยางจริงมา1แบบ ซึ่งลายดอกยางแต่ละแบบมันก็จะให้ค่าการสึกหรอที่ต่างกันแล้วก็ต้องสร้างดอกยางต้นแบบมาหลายตัวนะครับเพื่อนำมาเข้าเครื่องซึ่งมันก็เสียเวลาแล้วก็สิ้นเปลืองพลังงาน ทีนี้มันก็เลยมีการวิจัยจาก MTech เนี่ยนะครับ เพื่อเห็นการปรับปรุงล้อยางดังกล่าวนะครับโดยการ ใช้วิธี Finite Element ใช้ระเบียบวิธี Finite Element หรือว่า Finite Element Method นะครับเป็นวิธีการคำนวณ โดยใช้คอมพิวเตอร์คำนวณ ออกแบบหน้ายางแล้วก็คำนวณการสึกหรอมานะครับซึ่ง จากผลการ เขาจะออกแบบยางโดยใช้คอมพิวเตอร์ออกแบบ3มิติในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ใช้ โปรแกรมที่คำนวณ Finite Element นี่คำนวณว่าใช้ดอกยางไปน้ำหนักเท่าไหร่ ใช้ไปกี่กิโลเมตรมันจะ สึกหรอไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้คอมพิวเตอร์คำนวณนะครับก็ในการวิจัยนี้เขาใช้คอมพิวเตอร์คำนวณโดยแล้วก็เทียบกับ การหล่อดอกยางลายจริงๆลายเหมือนในที่ออกแบบในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มาเอาเข้าเครื่องทดสอบจริงดูนะครับ ซึ่ง จากการทดสอบนี้เขาก็บอกว่าการออกแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์ ออกแบบนะครับแล้วก็ใช้โปรแกรม Finite Element คำนวณการสึกหรอเนี่ยให้ผลการทดสอบที่ ใกล้เคียงหรือว่าประมาณว่าเท่ากับการหล่อยางจริงๆมาเข้าเครื่องทดสอบมาแล้วนะครับซึ่ง เขาก็จะสรุปได้ว่า ระเบียบวิธี Finite Element ซึ่งใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยในการออกแบบตัวดอกยางแล้วก็ทดสอบการสึกหรอดอกยางนี่ก็สามารถเรียกง่ายว่าสามารถ ใช้ได้ว่างั้นเถอะนะครับคือนำมา ทำให้สิ้นเปลืองเวลาน้อยลงเพราะว่า เราก็ไม่ต้องหล่อดอกยาง แบบตัวจริงมาเข้าเครื่องนั่นแหละครับใช้คอมพิวเตอร์คำนวณได้เลยว่างั้นนะครับก็เป็นการวิจัยจาก MTEC หรือว่าศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งก็เป็น งานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นงานทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่เป็นสาระน่ารู้ก็เลยนำมา ฝากคุณผู้ฟังกันไว้นะครับก็ ช่วงนี้สาระน่ารู้เรา ค่อนข้างจะ ซีเรียสนิดนึงนะครับคุณผู้ฟังก็ อาจจะเริ่มเบื่อก็เดี๋ยวให้ฟัง เพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งเพลงแล้วก็กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
ไม่อยากไปไหนก็ต้องไป ไปให้ไกลจากห้องนอน ไม่อยากนอนคิดเรื่องวันก่อน ตอนมีคนข้างกาย ไปไหนก็ออกไป ละกัน ให้คืนยาวนานมันพ้นไป ต้องการแค่มือที่อบอุ่นแค่คนที่อบอุ่นช่วยเติมความอบอุ่นให้กับใจ ห้องนอนมันเหงาหัวใจมันก็หนาวคนเพิ่งจะโสดไม่เคยคุ้นคืนที่ไม่มีใคร ก็ยังไม่รู้ค่ำคืนจะจบลงที่ตรงไหน ไม่เหงาตายก็พอ มันเกลียดสิ่งของทุกอย่างเลย สิ่งที่เคยใช้ร่วมกัน อดีตดีที่เลยผ่าน ตอนอยู่กันสองคน เปิดเสียงเพลงให้ดังเท่าไร หัวใจ ข้างใน ยังเงียบจนได้ยินเสียงหายใจหม่นหม่น หัวใจ มันหม่นหม่น น้ำตาก็จะหล่น อยู่ไม่ไหว ห้องนอนมันเหงาหัวใจมันก็หนาวคนเพิ่งจะโสดไม่เคยคุ้นคืนที่ไม่มีใคร ก็ยังไม่รู้ค่ำคืนจะจบลงที่ตรงไหน ไม่เหงาตายก็พอ ชาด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 า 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 ดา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  ชาดาชาดาดาดา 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 ตื่นเช้ามาข้างใคร ช่างมัน ให้คืนยาวนานมันพ้นไป ต้องการแค่มือที่อบอุ่นแค่คนที่อบอุ่นช่วยเติมความอบอุ่นจะมีไหม ห้องนอนมันเหงาหัวใจมันก็หนาวคนเพิ่งจะโสดไม่เคยคุ้นคืนที่ไม่มีใคร ก็ยังไม่รู้ค่ำคืนจะจบลงที่ตรงไหน ไม่เหงาตายก็พอ ชาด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 า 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 ดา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  ชาดาชาดาดาดา ชาดาชาดาดาดา ชาดาชาดาดาดา
ก็จบไปอีกหนึ่งเพลงนะครับชื่อเพลง คนเพิ่งจะโสดนะครับจากเบนซ์วงพริกไทยนะครับก็เป็นเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ ก็คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับดำเนินรายการทุกวันพฤหัสบดีนะครับบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มีสาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วก็เพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้เปิดหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตแล้วนะครับก็สำหรับปีการศึกษา 2555 นี้ก็ได้ รับนักศึกษามามีการเรียนการสอนกันไป ถึงครึ่งเทอมแล้วนะครับก็ช่วงนี้เป็นการสอบกลางภาคอยู่นะครับ สำหรับปีการศึกษาหน้านะครับปีการศึกษา 2556 ก็เริ่มเปิดรับตั้งแต่ ปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับผู้ที่สนใจก็มาสมัครได้นะครับก็ รับสมัคร นักเรียนที่จบม.6 มานะครับนักศึกษาที่จบปวชมาจบปวสมาเรียนวิศวกรรมการผลิตหลักสูตร4ปีนะครับภาคปกตินะครับ ก็เรียนจบมาแล้วได้วุฒิวสบหรือวุฒิวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนั่นเองนะครับ ก็ศักดิ์และสิทธิ์ก็เทียบเท่ามหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับได้วุฒิเป็นวุฒิวสบซึ่ง หลักสูตรของเราก็ผ่านการอนุมัติจากสกอ.หรือว่าสำนักงานการอุดมศึกษาทางส่วนกลางทางกรุงเทพมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไว้ใจได้ครับเรื่องของหลักสูตรนะครับเรื่องการเรียนการสอนนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับรายละเอียดเราเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ en.cpru.ac.th นะครับหรือว่าที่หน้า Facebook พิมพ์คำว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับก็จะมีหน้า Facebook ของคณะมาคุณผู้ฟังก็เข้าไป add friend เข้าไปโพสต์ถามข้อความอะไรได้ก็จะมีอาจารย์ของเรามาตอบให้นะครับ และข่าวประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งข่าวนะครับก็คือคุณผู้ฟังที่สนใจ อาจจะ อยากจะขอบริการทางวิชาการจากทางคณะวิศวะนะครับหรือว่าจะขอคณะร่วมทำ ขออภัยครับอยากจะขอ บุคลากรร่วมทำงานวิจัยทางด้านวิศวกรรมนะครับจากคณะวิศวะก็สามารถติดต่อมาที่คณะได้เลยนะครับเกี่ยวกับด้านการบริการทางวิชาการหรือว่าอยากจะร่วมทำวิจัยพวกนี้ทางคณะก็ยินดีร่วม ให้บริการทางด้านวิชาการพวกนี้นะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อผ่านทางคณะมาได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่าน อาจจะมีคุณผู้ฟังท่านที่ใจบุญนะครับต้องการจะบริจาค อุปกรณ์ทางด้านช่างให้กับคณะก็ยินดีนะครับท่านอาจจะมีอุปกรณ์เครื่องมือช่างที่เก่าแล้วยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าท่านมีของใหม่ของเก่าท่านไม่ได้ใช้เช่นพวกสว่านพวก กบสายไม้พวกเครื่องตัดอะไรพวกนี้นะครับ ต้องการจะบริจาคให้คณะวิศวะเพื่อนำไปสอนนักศึกษาพวกนี้ก็ยินดีรับนะครับก็ติดต่อได้ที่คณะได้เลยนะครับหรือว่าจะอาจจะบริจาคเป็นวัสดุที่ใช้ในการฝึกเช่น ซื้อเหล็กซื้อลวดเชื่อมพวกนี้นะครับก็ถ้าท่านจะที่ใจบุญที่จะสนใจอยากจะมาบริจาคก็ทางคณะของเราก็ยินดีนะครับเชิญมาติดต่อได้ที่คณะเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ก็ ช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาตลอด1ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีรายการดีๆแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาซะแล้วนะครับ ผมอาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสนะครับผู้ดำเนินรายการก็วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บอกตัวเองให้กลั้นน้ำตาไว้ ไม่ให้ร้องไม่ให้น้อยใจ ใกล้ถึงวันแม่ที่ไร น้ำตาจะไหลขึ้นมา แม่จากลูกไปตั้งแต่เด็กน้อยมีปมติดตัวคือกำพร้าพยายามเข้มแข็งเรื่อยมาแต่บางเวลาอ่อนล้าเกินไป เห็นใครใครเขามีแม่กันมันก็อดอิจฉาไม่ไหวดอกมะลิฉันจะไหว้ใคร ได้แต่จุดธูปบอกแม่ไปว่าลูกคิดถึง จะเกิดชาติไหน แค่ขอได้เป็นลูกแม่ ไออุ่นแห่งความรักแท้ อยากกอดแม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ในชาตินี้บุญลูกมีเพียงเสี้ยวหนึ่งฝากควันแห่งความคิดถึง กระซิบคำหนึ่งว่าลูกรักแม่